ตอนนี้ผม ทำฐานองค์พระวิษณุกรรมแล้วครับ ว่าจะย่อมุมมันเนี่ยแต่ผม จะนานเลยเนี่ยเดี๋ยวจะดูซับซ้อน <laughs> เครื่องจะไหวไหมแค่เครื่องตรงนี่ ก็เลยเอาฐานธรรมดาครับเดี๋ยวจะเด่นกว่าตัวองค์หรือรุ่นสองอาจจะย่อก็ได้ย่อมุมก็ได้ครับ โอเคครับผมจะใส่ลวดด้านหลังนะครับลวดองค์พระวิษณุกรรมนะครับ สนใจไฟล์ติดต่อมานะครับเพื่อไปเข้า การหล่อจิวเวลรี่ก็ได้นะครับเพื่อไปฉีด ฉีดโม ฉีดโมหรือว่าไปปริ้น เข้าเครื่องปริ้นเรซินนะครับเข้าเครื่องเรซินนะ สาม ดี เรซิน เป็นแว็กนะครับ หรือไปฉีดโม ฉีดโมเครื่องเส้นแบบผมก็ได้นะครับผมมีเครื่องเรซินแต่ไม่มีตังค์ซื้อ เรซินแว็กนะครับ ต้องซื้อเรซินแว็กมาให้ผมนะผมจะเขียนไฟล์เข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี เรซินนะครับ แล้วคุณก็ไปเข้าเครื่องหล่อจิวเวลรี่ ได้ได้เลยนะครับเพราะว่าหล่อจิวเวลรี่จะเก็บได้ทุกเม็ดเลยแม้แต่ลายเซ็นเท่า ปลายขี้เล็บเดียวก็ยัง หล่อออกมาได้นะหล่อจิวเวลรี่เนี่ย โอเคครับ สนใจไฟล์ติดต่อมาโน้ตปั้นไม่สวยกล่าวขอโทษครับจะทำ ลวดด้านหลังองค์พ่อพระวิษณุกรรมเพาะช่างนะครับหรือใครอยากได้องค์พระวิษณุกรรมผมก็แปลงให้ได้นะครับตัดลวดออกหรืออยากได้ยืนอยากได้ยังไงนะครับแต่ไม่ถือมีดถือปืนนะครับ ผมไม่สนับสนุนให้ตีกันนะครับอยากสนับสนุนให้ร่วมมือกันทำงานเลี้ยงครอบครัว เป็นเทพ แห่งการช่างนะครับ เทพแห่งความสำเร็จในการช่างนะครับ ร่วมมือกันสร้างสรรค์เลี้ยงครอบครัวสร้างบารมีสิ่งดีๆบนโลกนี้สวยงามครับสร้างตึกสร้าง โบสถ์ นะครับโอเคครับคือผมใส่ลวดแล้วจะได้จบงานแต่ต้องคอยนะ <laughs> คอยหลวงปู่ทวดฉีดให้เสร็จก่อนนะครับ ผมไม่ฉีดเร็วผมฉีดเป็นวันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับงานจะเนื้อออกมาเป็นแก้วเลยเนียน นะครับ ผมไม่ผมไม่มีตังค์ซื้อเรซินนะครับ ผมก็เลยผมจนเนี่ยเพราะเส้นจะถูกกว่าเรซินครับ แต่ก็ใช้ความชำนาญฉีดเอานะครับโอเคครับ ขอให้องค์วิษณุกรรมคุ้มครองทุกคนนะครับปั้นต่อแล้วผมอยู่สวนหาเก้าเหรียญครับ สนใจติดต่องานมานะครับหรือจะให้ปั้นอย่างอื่นก็บอกนะครับ ขอเป็นสิ่งมงคลนะครับ จะไฟล์จะงานต้นแบบหรืองานสำเร็จอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะครับ สู้ไม่ไหวต่อผมเอา กี่พันนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับ แต่ก็คิดว่างาน มากกว่าหมื่นหนึ่งก็ให้เพิ่มได้นะครับ โอเคครับ ผมก็ <laughs> ยังไงก็ติดต่อมานะครับ หรือดูงานอื่นได้ทาง Google พิมพ์ครูโน๊ตลพบุรี อยากเข้าช่องทางไหนก็ลงท้าย YouTube Face ครูโน๊ตลพบุรี TikTok ครูโน๊ตลพบุรี Face ครูโน๊ตลพบุรี YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เข้าไปหรือพิมพ์ใน Google ครูโน๊ตลพบุรีวาดครูโน๊ตลพบุรีปั้นครูโน๊ตลพบุรีสอนพิเศษครูโน๊ตลพบุรีเขียนสีอะไรก็ภาพเหมือนอะไรก็พิมพ์ไปได้นะครับ อยากดูงานนะครับ โอเคครับ ผมหยุดแล้ว อย่าเซฟงานไว้ก่อน อย่าเครื่องดับ โพลีกอนมันเยอะจัด เครื่องพันกว่าบาท โอเคครับ ขอให้องค์วิษณุกรรมคุ้มครองทุกคนนะครับ ผมอยู่สวนแห่งเกาหลีไปแล้ว อีกทีหนึ่ง <laughs> ตื่นมาไม่ทำล้างหน้ายังไม่ได้ล้างเลย ตื่นมาล้างจานให้แม่ <laughs> ช่วยแม่ไม่มีพันธะเลยครับ โอเคครับ ไม่ได้สัญญาอะไรกันไว้ พระองค์วิษณุกรรมคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยนะครับ ไปแล้ว